กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประกอบช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่นเกมนะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการนะครับสอนเพื่อนนะครับทำภารกิจนะครับแล้วก็จะมาสอนเพื่อนนะครับหาเหรียญในตัวเกมนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งเกมนี้นะครับไม่ใช่เกมลงทุนนะครับเพื่อนๆส่วนการดาวน์โหลดนะครับยังดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยส่วนสำหรับ iOS นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสำหรับ iOS จะสามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่าส่วนของ Android สามารถโหลดเล่นได้ปกติเลยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าตรงไหนจะเป็นการหาเหรียญนะครับในตัวแอปนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาบอกวิธีการหาเหรียญในตัวเกมนี้ สำหรับแอปนี้ใครสนใจก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ใต้ล่างคลิปเพราะว่าแอปนี้นะครับไม่ใช่แอปลงทุนนั่นเองนะครับส่วนวิธีการหาเหรียญหลักๆนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นนะครับซึ่งการเล่นนะครับเราต้อง ทำภารกิจนะครับภารกิจก็คือนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้พวก monster พวกนี้นะครับ อยู่เลเวลนะครับที่สูงกว่าเดิมนะครับหรือว่าถ้าเราอยู่ที่เลเวล4นะครับให้ไปเลเวล5เราจะได้รับเหรียญมานั่นเองนะครับนี่ตอนนี้นะครับ monster ของผมนะครับจะอยู่สูงสุดอยู่ที่เลเวล3แล้วก็โยงไปหากันตอนนี้ก็จะเป็นเลเวล4เราจะได้รับเหรียญเข้ามาทันทีเลยนะครับเพื่อนๆนี่วิธีการหาเหรียญนะครับก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ยากมากมายนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญในตัวเกมนี้นี่เห็นไหมเพื่อนๆแค่นี้เราก็ได้รับเหรียญมาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าด่านเยอะๆหน่อยนะครับมันอาจจะได้รับเหรียญยากนะครับซึ่ง เราจะต้องเล่นนานนะครับถ้าเราอยู่เลเวลสูงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการหาเหรียญในอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการทำภารกิจนะครับผมน่าจะ เฮ้ยไม่ใช่สิทุกคนแอปนี้นะครับผมว่าน่าจะไม่มีการถอนนะครับเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนผมว่าแอปนี้นะครับน่าจะไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับเพื่อนๆอาจจะงงกันอยู่นะครับว่าทำไมนะครับไม่เจอการถอนเงินในตัวแอปนะครับสำหรับนะครับการถอนเงินในตัวเกมนี้หรือว่าแอปนี้นะครับเราจะถอนเงินได้จาก เว็บไซต์ของแอปนี้อย่างเดียวนะครับถ้าเข้าไปในแอปนะครับจะไม่เห็นนะครับว่าตรงไหนจะเป็นการถอนสำหรับการถอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเว็บไซต์สำหรับการถอนให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนจะต้องใส่นะครับอีเมลเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องถูกด้วยนะครับไม่งั้นนะครับเหรียญเพื่อนๆนะครับจะไม่เด้งขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็วิธีการหาเหรียญต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับนี้ให้เพื่อนมองเข้ามานะครับแถบมุมบนด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นรูป กระดาษนะครับนี่แล้วก็อันที่2จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการถอนเงิน เราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้เลยนะครับเลเวลสูงสุดนะครับของ Monster จะอยู่ที่เลเวล500นะครับเพื่อนๆอาจจะถือว่าเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะได้ถอนอยู่นะครับสำหรับเลเวล500นะครับเราก็สามารถอัปเกรดต่างๆได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นวงล้อนำโชคนะครับเพื่อนๆนี่จะมีโอกาสได้รับเหรียญอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่โอกาสได้รับเหรียญจะมีทั้งหมดประมาณ 20% ละกันนะครับหรือว่า 30% ละกันนะครับสำหรับโอกาสนะครับที่จะได้รับตัวเหรียญนะครับส่วนมากเราจะได้รับแค่ตัวนาฬิกานะครับหรือว่าการบวกเวลาเพิ่มขึ้นนะครับนี่ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็สำหรับตัวนี้จะเป็นหีบสมบัติสำหรับการ ทำภารกิจหรือว่าการทำภารกิจแบบว่านะครับการดูโฆษณานั่นเองนะครับนี่สำหรับวิธีการหาเหรียญในแอปนะครับจะมีเพียงเท่านี้นะครับไม่สามารถหาได้นอกจากนี้แล้วเราจะมีพวกการดูโฆษณาแล้วก็จะเป็นการเล่นเกมการทำภารกิจนะครับหลักๆเราจะสามารถหาเหรียญได้จากเท่านี้นะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปในตัวเว็บไซต์การถอนเงินให้เพื่อนดูเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าของการถอนเงินของแอปนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาแถบมุมบนนะครับด้านขวามือเฮ้ยใช่สิทุกคนด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้เลยนะครับหนึ่งที่แล้วก็ True Money Wallet นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการถอนของแอปนี้นะครับเพื่อนๆนี้แล้วก็ขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ10 บาทสูงสุด130 บาทนะครับจะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ 50,000 เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงิน130 บาทนะครับการถอนเงินนะครับจะมีเพียงเท่านี้นะครับจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับใต้ล่างคลิปหรือว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ